คุณผู้ชมครับหลายคนถามดินว่าพุดตานนางเอกของเรื่องพรหมลิขิตหรือบุพเพสันนิวาสภาค2ทำไมหน้าเหมือนกับเกศสุรางการะเกดเลยแปลกไปไหมที่นางเอกของเรื่องหน้าเหมือนกับแม่ของพระเอกแล้วพ่อฤทธิ์พระเอกของเรื่องเนี่ยจะไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอเวลาที่ไปตามจีบไปรักไปชอบผู้หญิงที่หน้าเหมือนแม่ตัวเองเนี่ยวันนี้ได้มีคำตอบนะครับและช่วงท้ายมาดูกันหน่อยพระยาวิสุทธิสาครพ่อเรืองพ่อฤทธิ์ที่หน้าเหมือนกันเวลาที่เราดูในละครจะรู้สึกสับสนไหมล่ะหน้าเหมือนกันไปหมดเลยดินตรวจสอบย้อนหลังกลับไปในช่วง 30 ปีมานี้นะครับพบว่าที่จริงแล้วมีที่มาที่ไปและมีเหตุผลรองรับด้วยฉะนั้นเนื้อหาบางส่วนในคลิปนี้อาจมีสปอยนะครับอ้างอิงจากการอ่านนวนิยายการเปิดเผยของคุณรอมแพงตามสื่อต่างๆและการดูบุพเพสันนิวาสใครที่หลบสปอย stop คลิปนี้เลยนะแต่ถ้าอยากดูต่อก็ยินดีมาวิเคราะห์เจาะลึกละครกับดินกันนะครับ สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครพื้นบ้านละครจักรจักรวงศ์กับดินที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon พุดตานเนี่ยอยู่ในพ.ศ. 2569 เป็นผู้หญิงสู้คนพ่อแม่ของเขาตายไปตั้งแต่ตอนที่เขาอายุ 8 ขวบก็เลยต้องอยู่กับป้ากลายเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่สู้ชีวิตสุดๆอยู่กับปัจจุบันมองโลกความเป็นจริงทำอะไรได้ด้วยตัวเองครับหน้าเขาที่คล้ายจนถึงเหมือนมากกับเกศสุรางก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นญาติกันเป็นญาติห่างๆครับเวลาที่เจอแม่ของเกศสุรางเนี่ยเขายังเรียกว่ายายสีปางอยู่เลยทีนี้ตอนที่เขาอายุ 20 ปีฝึกงานอยู่ที่บริษัทรับจัดสวนนะครับมันจะมีเหตุการณ์ที่พาเขาย้อนอดีตกลับไปในยุคของพระเจ้าท้ายสระพ.ศ. 2252 โดยมีตัวแปรที่สำคัญก็คือมนต์กฤษณกาลีเนี่ยแหละแต่ว่าการย้อนอดีตย้อนเวลาครั้งนี้มันจะต่างกับเกศสุรางตรงที่ว่าตัวเขาไม่ได้ตายครับอารมณ์แบบวับหายไปในอดีตเลยอะขณะที่เกศสุรางถ้าจำกันได้ครับตอนนั้นประสบอุบัติเหตุตายแล้ววิญญาณออกจากร่างเจอการะเกดการะเกดบอกฉันยกร่างให้ไปอยู่ไปทำความดีส่วนการะเกดตกนรกชดใช้กรรมครับกลับมาที่พุดตานกันต่อครับย้อนอดีตกลับมามาเจอกับพ่อฤทธิ์พระเอกของเรื่องก็จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายสนุกครับคุณผู้ชมแต่ว่าท้ายที่สุดก็จะมีการเฉลยตอนแบบท้ายสุดเลยนะครับเผลอๆตอนจบนู่นน่ะก็จะเฉลยว่าแท้ที่จริงแล้วพุดตานก็คือการะเกดนั่นแหละที่กลับชาติมาเกิดครับการะเกดเนี่ยดินมองว่าแม้ว่าเขาจะชดใช้กรรมในนรกไปแล้วแต่ว่าพอกลับมาก็ยังต้องชดใช้กรรมต่อก็จะตรงกับที่คุณรอมแพงเขาบอกด้วยว่าเรื่องนี้มันก็จะนำเสนอเรื่องการชดใช้กรรมด้วยนะครับซึ่ง ถ้าบอกแบบนี้มันก็ดูแบบเหมือนตื้นๆนะแต่ที่จริงแล้วอ่ะมันมีปมมีความซับซ้อนของเรื่องที่ดินอ่านแล้วรู้สึกว่าสนุกมากเดี๋ยวโอกาสหน้าดินมาขยี้อันนี้เล่าคร่าวๆก่อนครับคุณผู้ชมแต่ว่าคุณผู้ชมกดติดตามได้นะที่ TikTok แล้วก็ YouTube ช่อง Pacharapapon แต่ว่าถ้ารอไม่ไหวนี่แนะนำให้เดินไปที่ร้านหนังสือเลยครับนี่ไปซื้อนวนิยายพรหมลิขิตของคุณรอมแพงมาอ่านก่อนเลยอ่านเหมือนดินเนี่ยนะครับเล่มละ300 บาทนะครับก็ช่องทางด้านล่างร้านหนังสือก็จะมี C1 Book ในอินแล้วก็ B2S ครับคุณผู้ชม300 บาทนะนี่ หน้าปกดินชอบสัมผัสมากเลยมันคือไม่ได้ผิวเรียบอะเป็นปุ่ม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 แล้วก็มีที่คั่นหนังสือด้วยนะครับ อีกช่องทางหนึ่งสั่งซื้อออนไลน์นะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ของสำนักพิมพ์ Happy Banana อันนี้ลดราคาอยู่เหลือ 255 บาทครับ แล้วก็อีบุ๊กถ้าสะดวกอ่านออนไลน์นะครับคุณผู้ชมไม่ได้หนังสือนะ 240 บาทครับ แล้วก็มีตัวอย่างให้อ่าน ลองไปอ่านดูก่อนก็ได้ ถ้าเกิดชอบก็ค่อยแบบเสียตังค์จ่ายไป 240 บาทนะครับ ก็ที่ MEB Market แล้วก็ที่ High Tech ด้วยนะครับ คุณผู้ชม เป็นเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันนะ ลองเข้าไปใช้บริการดูครับ ถ้าสนใจและสะดวกนะครับ และช่องทางสุดท้ายหนังสือ 300 บาทเหมือนเดิมครับ แต่ว่าได้ลายเซ็นของคุณรอมแพงด้วย ก็เข้าไปที่ Facebook Page นะครับ ร้านรอมแพงครับ คุณผู้ชมไปสั่งซื้อทักข้อความไปขอซื้อได้เลย ได้ลายเซ็นด้วยครับคุณผู้ชมนี่เป็น 4 ช่องทางของการซื้อหนังสือนะครับ ทีนี้เรากลับมาที่เรื่องสุดท้ายนะครับ ก็คือหน้าเหมือนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับ พี่โป๊ปนี่รับบทหนักเลย พระยาวิสุทธิสาครพ่อเรืองพ่อฤทธิ์ครับคุณผู้ชม หน้าเหมือนกันขนาดนี้ล่าสุด คุณรอมแพงออกมาชี้แจงแล้วแต่ว่าดินขอแบบไม่อ่านทุกตัวอักษรขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวเดินเรื่องที่โดดเด้งโดดเด่นออกมานะครับก็คือ2คนนี้ครับคุณผู้ชมก็คือพ่อฤทธิ์พระเอกของเรื่องแล้วก็พุดตานนางเอกของเรื่องครับคุณผู้ชมส่วนพระยาวิสุทธิสาครพ่อเรืองแล้วก็คุณหญิงวิสุทธิสาครหรือว่าเกศสุรางเนี่ยจริงๆแล้วบทบาทเขาไม่ได้มีเยอะไม่ได้ออกมาแบบหูจนถึงขั้นทำให้เราสับสนนะครับคุณผู้ชมก็จะออกมาจริงๆแค่2แว็บใหญ่ๆแล้วก็เหมือนแทรกเข้ามาตามที่คุณรอมแพงเคยเปิดเผยก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชมซึ่งถ้านับสัดส่วนนะครับของนวนิยายที่เปิดเผยออกมาตามเนื้อเรื่องเนี่ยพระยาวิสุทธิสาครกับพ่อเรืองเนี่ยมีสัดส่วนอยู่ไม่ถึง 20% เลยนะครับคุณผู้ชมจากเนื้อหาทั้งหมดแล้วก็จริงๆมีตัวละครอีกเยอะมากๆที่ทยอยเปิดมาคุณผู้ชมก็ติดตามไปกับดินได้เลยนะครับคุณผู้ชมและนอกจากนี้นะครับคุณรำแพงก็ดังเปิดเผยด้วยนะครับว่าในช่วงที่เขามีการเขียนนวนิยายพรหมลิขิตเนี่ยที่จริงเขามีการบอกกับทางช่องบอกกับทางผู้จัดแล้วว่าเอามาทำภาค2มันยากแต่ว่าเขาก็ได้รับโจทย์นะครับว่าให้มีการปรับเปลี่ยนให้พระเอกนางเอกของเรื่องนี้มันตรงกับรุ่นพ่อแม่เขาก็เลยจัดให้ครับคุณผู้ชมแต่ว่ามีเหตุผลมีความเชื่อมโยงมารองรับกับความหน้าเหมือนที่มันเกิดขึ้นซึ่งจริงๆอ่ะคำตอบคำเฉลยมันอยู่ในเล่มนี้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้านี้เล่าให้ฟังคุณผู้ชมก็ถ้ารอไม่ไหวนะชวนไปซื้อมาอ่านตามช่องทางที่ดินบอกเลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งจริงๆแล้วความหน้าเหมือนอ่ะคุณรำแพงเขาบอกทิ้งท้ายด้วยว่าเขาก็แอบกังวลเหมือนกันว่ามันจะแปลกๆหรือเปล่าที่ว่า เมียของลูกเนี่ยหน้าเหมือนแม่ แล้วแม่เนี่ยเวลากอดลูกอ้าวลูกหน้าเหมือนสามีของตัวเองเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าถ้าเกิดแสดงความรู้สึกได้ไม่ชัดไม่ขาดเนี่ยมันก็จะล่อแหลมไปทางศีลธรรมเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วตัวของคุณรำแพงก็บอกว่าเขาเชื่อมือพี่หน่องอรุโนชาจากค่ายบอดคลาสนะครับผู้จัดละครเรื่องนี้เชื่อมือของคนเขียนบทโทรทัศน์พ่วงกับทีมงานนักแสดงทุกคนเขาเชื่อว่าทำออกมาได้ส่วนตัวดินนะครับจากที่อ่านนวนิยายพรหมลิขิตดินรู้สึกว่า มันสนุกแล้วก็อยากจะเห็นละอยากจะเห็นในเวอร์ชั่นทีวีฉะนั้นดินก็จะรอดูก่อนครับว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าจากที่อ่านการชี้แจงมาดินก็มองเห็นภาพในภาพรวมแบบคร่าวๆแล้วคุณผู้ชมฉะนั้นก็เดี๋ยวชวนติดตามนะครับถ้ามีความคืบหน้าดินจะรายงานออกมาเป็นระยะนะครับคุณผู้ชมนอกจากนี้คุณลำแพงยังบอกด้วยนะครับว่า เตรียมรอรับเซอร์ไพรส์ของพรหมลิขิตเลยนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าตาจะค้างคางจะยืดไปถึงเข่าเลยมันเป็นยังไงไม่รู้นะเขาบอกเขาเตือนแล้วนะเพราะฉะนั้นดินก็ตื่นเต้นจริงๆพอฟังแบบนี้เดี๋ยวรอดูไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็กดติดตามที่ YouTube นะครับชี้ไปที่มุมจอจะมีปุ่มหรือว่าด้านล่างเนี้ยปุ่มให้กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งมาด้วยส่วน TikTok ปุ่มบวกตรงรูปโปรไฟล์นะครับถ้ามีความเคลื่อนไหวเดี๋ยวดินรีบมารายงานกับพรหมลิขิตเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะอยู่ในช่วงละครพื้นบ้านละครจากจักรวงศ์วิเคราะห์เจาะลึกละครไปกับดิน Pacharapapon นะครับวันนี้ดินไปแล้วสวัสดีครับ